ถึงแม้ผมจะไม่ใช่คนโคราช
ไม่ใช่คนโคราช
แต่ผมก็เชื่อว่าโคราชเป็นเมืองที่น่าอยู่ ผมประทับใจในความเจริญ และอัธยาศัยของผู้คน ความสงบสุข
ความสงบสุข
ไร้ซึ่งความเกลียดชัง สมกับเป็นที่ราบสูงถิ่นอีสาน แต่เมื่อเร็วๆนี้ ประเทศไทยเกิดเหตุการณ์น้ำท่วม ทั้งๆที่เพิ่งพ้นจากภัยแล้งมาหมาดๆ อุทกภัยที่เกิดขึ้นในโคราชและจังหวัดใกล้เคียง ทำให้ผมมั่นใจว่า ธรรมชาติกำลังลงโทษมนุษย์อยู่ เพราะมนุษย์มักจำไม่ได้ว่าล่วงเกินธรรมชาติไปมากแค่ไหน มันคือเสียงเตือนจากธรรมชาติ มันคือเสียงเตือนจากธรรมชาติ
มันคือเสียงเตือนจากธรรมชาติ
ขณะนี้นครราชสีมาอ่วมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอปากช่องอำเภอสีคิ้วอำเภอสูงเนิน ถนนมิตรภาพถูกน้ำไหลท่วมจนบางช่วงรถยนต์ผ่านไม่ได้นะฮะโดยเฉพาะที่สูงเนินตำรวจที่นั่นต้องเร่งระบายรถทุกชนิดที่จะใช้เส้นทางมิตรภาพขาเข้ากรุงเทพให้ใช้เส้นทางเลี่ยงไปใช้ทางสำรองเลียบทางรถไฟเข้าตัวอำเภอแทนและเปิดเส้นทางพิเศษให้รถยนต์วิ่งส่วนช่องจราจรฝั่งขาเข้าตัวเมืองโคราชก็อำนวยความสะดวกเพราะว่ารถติดมากนะฮะขณะนี้เนี่ยสิบกิโลฝั่งขาเข้ากรุงเทพตัวเขตอำเภอเมืองโคราชน้ำไหลเข้าท่วมหลายพื้นที่หลายพื้นที่
หลายพื้นที่
พี่โบเป็นไงบ้างครับพี่โบครับความรู้สึกตอนนี้ครับ
มันเป็นอะไรที่ไม่เคยเกิดขึ้นครับ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นโคราชน้ำท่วมครับ
คือของกรณีบ้านพี่โบเป็นไงบ้างครับ
มันก็เป็นทะเลน้อยๆ <laughs> บ้านเอื้ออาทรประมาณแปดร้อยกว่าหลัง ก็น้ำทั่วถึงกันหมดครับ
มันอยู่ไหนพี่บ้านพี่โบ
ทางทางนู้นครับบ้านเอื้ออาทรไปเส้นนี้ครับ
อ๋อ
ตื่นเช้ามาประมาณหกโมงเช้ามันก็ได้ยินเสียงคนตะโกนบอกกันว่าน้ำมันจะท่วมแล้ว มันกำลังเหมือนจะท่วมทางรถไฟหลังบ้านนะ ผมก็รีบขนของขึ้นข้างบนแล้วก็รีบขี่มอไซค์ออกมา ส่วนพวกที่ออกมาไม่ทันก็คิดว่าท่วมไม่เยอะมันก็ น้ำก็ท่วมรถ รถมอไซค์รถยนต์อะไรเนี่ยก็จอดเสียคาอยู่กับบ้านนั่นนะครับ แต่พอดีผมเอามอไซค์ออกมาทันขนของทัน
แต่พี่โบคิดว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปครับมัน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 จะ มันจะน้ำจะลดลงไหม
เมื่อกี้มีเจ้าหน้าที่บอกว่ามันลดลงสองนิ้วแล้ว แต่บางคนก็บอกว่ามันต้องปล่อยน้ำออกมาอีกเขาต้องระบายออกจากเขื่อนลำตะคอง ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงเนี่ย แต่เพราะไอ้ที่เห็นเห็นกันอยู่มันก็ยากที่จะระบายได้หมดอยู่แล้วครับ ที่เห็นเห็นมันไหลไหลเข้าหมู่บ้าน
ก็ยัง ยังไม่ลดระดับนะครับ เพราะว่าน้ำน้ำป่าที่ไหลลงมาจากเขาเรื่อยๆเนี่ย มันก็เข้ามาที่เขื่อนเรื่อยๆ มันก็สะสมสะสมเราก็ เขื่อนก็จำเป็นต้องระบายออกเรื่อยๆครับ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าปล่อยไว้อาจจะวิกฤต
บ้านน้าอยู่ไหนครับ
อยู่นี่ครับจอหอนี่แหละครับ
อยู่จอหอเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้ว น้าคิดว่าแบบว่ามันจะมีสักวันที่จอหอเป็นอย่างนี้ไหมครับ
เนี่ยเพิ่งเห็นนี่แหละครับเพิ่งเห็น
ก่อนหน้านี้มันไม่เคยมีมาก่อนใช่ไหมครับแบบนี้
ไม่ไม่มีไม่มีไม่แรงปีนี้แรง
แล้วตอนนี้น้ามีมาตรการยังไงกับบ้านน้าครับ
อ๋อเตรียมขนของอย่างเดียวครับ เอาไม่อยู่หรอก
อาครับแต่ตรงนั้นที่มันท่วมนี่คือเขา
คือว่า มันเออมันเอ่อมาจากเขาใหญ่นะครับ เขาจะส่งน้ำมา มาท่วมหมด จากเอ่อ เอ่อเขาใหญ่คอนบุรีนะครับ เราจะมารวมกันที่ เอ่อโคราช แล้วเรามันเป็นแอ่งนะครับ เป็นแอ่งกระทะ ครับ น้องดูครับถ่ายน้ำด้วยครับ
น้องเป็นไงครับน้ำท่วมเป็นไงบ้างครับ บ้านอยู่ไหนครับ
มึงจะช่างครับ
คุณน้ำท่วมไหม
ท่วม
แล้วมันดีไหมน้ำท่วมเยอะจะได้แบบเล่นน้ำ
ไม่ดีครับ
นะ
ไม่ดีครับ
อ๋อไม่ไม่ชอบใช่ไหม
ครับ
ตอนแรกเป็นไงบ้างครับ
เพราะน้ำไม่ให้บอกว่าจะไปทำนา มาเรื่อยๆมาเขือเก่าเขือใหม่เข้าแรงคือกัน เขาบอกไม่ให้
เดี๋ยวนี้ล่ะ ท่วมหมด
จ้ะตอนนี้ก็พอเปิดมาพร้อมกันหมดก็ ใครรับก็คือราษฎรนี่แหละรับ
พี่โบเป็นไงบ้างครับความรู้สึกของการกินเฉาก๊วยหลังจากที่บ้านตัวเองโดนน้ำท่วม
ก็เย็นดีครับ
คือผมถามจริงๆพี่โบบ้านพี่โบโดนน้ำท่วมไปอย่างนี้แล้วพี่โบรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกเฉยๆนะครับมันเป็นธรรมดาเฉยๆ คนเขายิ่งกว่าเราก็มีเขาเสียรถก็เสียมอไซค์เสีย เอกสารเสียหายผมยัง ข้าวของเอารอดหมดขนขึ้นชั้นสองหมด ออกมาได้เสื้อผ้าก็ซักไว้รอแล้ว มันเหมือนมันมีรางก็ซักผ้าไว้รอเอาไปตากไว้ข้างบนหมด ผมไม่เสียหายอะไรแค่เข้าไปล้างบ้านเท่านั้นเองถ้าน้ำมันแห้ง
พี่โบไม่เสียอะไรพี่โบเสียความรู้สึกไหมเสียเวลาไหมอะไรเงี้ย
ก็ไม่
พี่โบก็ต้องไปทำงานไม่ได้ไงช่วงเนี้ย
ก็ ทำงานไม่ได้ไม่อยากลุยน้ำเข้าไปเพราะสีอุปกรณ์อยู่ในในบ้านหมด
พี่โบเราจะไปไหนเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวจะไปลงรถข้างหน้าครับ อันนี้ขึ้นรถทหารซึ่งเขาขนส่งฟรี รถโดยสารปกติวิ่งไม่ได้แล้วครับ
อ๋อ
ทุกคนรู้ดีว่าเรารู้สึกเสียใจขนาดไหน ที่ต้องเห็นบ้านตัวเองถูกน้ำท่วมไปต่อหน้าต่อตา
ที่เห็นภาพว่าชัดเจนเลยค่ะว่าที่นี่เจอน้ำท่วมนะคะคลื่นสูงเกือบสองเมตรทีเดียวชาวบ้านบอกว่านี่คือน้ำท่วมหนักที่สุดในรอบสามสิบปีของที่นี่ค่ะ
มันก็ตั้งตัวไม่ติดแหละมันมาแบบวุบเลยนะ
นะครับ
มาแบบวุบเลยอย่างเงี้ยเขาเขาท่วมกันหมดเลยนะ รถเขาก็จอดอยู่ไหนเยอะแยะไปเลยนะ
แล้วอันนี้ลุงมาอ่าจับปลานี่คือมาจับเล่นหรือไงครับ
จับไปกินแหละขอให้ได้จะเอาไปกินกันเลย
อ๋อเหรอครับ
ไอ้ปลา น้อยตัวหนึ่งปลาไอ้สลิด ไหนๆก็งานไม่ทำก็มาหาปลากินกันได้ไปกินกันตัวสองตัว อย่างนั้น
มีมีใครได้ปลาตัวใหญ่กันไหมครับเนี่ย
มีเขาอยู่นู้นกลุ่มทางนู้นได้ใหญ่ได้ลูกยักษ์ล่ะ
เหรอครับ
เขาได้กันวัน
โอ้ดูยากเลย
ตอนเช้าเนี่ยเขาก็ได้